ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ วันนี้นะครับเรามี EP พิเศษนะครับ เราจะสัมภาษณ์นะครับ ใครกันนะครับ เรามาชมคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่เขากำลังมานะครับ จะเปิดตัวแบบนี้เลยนะฮะ เชิญเลยครับพี่ EP พิเศษนะครับที่สวนยางนะฮะ นี่นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวท่านหน่อยครับ
ครับผมไทยบ้านนอกเด้อนะครับโดยลุงพันธ์ปั้นข้าวจี่นะครับ
ครับผม
ช่อง YouTube ชื่อว่าไทยบ้านนอกเด้อครับผม
นะ EP พิเศษเราวันนี้เราจะถามลุงพันธ์นะครับ ไทยบ้านนอกเด้อนะครับว่า จุดเริ่มต้นที่มาเดินถนน YouTube บ้านสายบ้านลุงพลเนี่ย มีที่มายังไงครับทำไมถึงมาทำตรงนี้ครับ
ครับผมคือพื้นฐานเดิมนะครับก็คือเป็น FC นะครับของคุณลุงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราติดตามข่าวสารมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ทีนี้ <coughs> ในส่วนหนึ่งคือเรา ทำมาค้าขายนะครับขายของตามตลาดนัดนะครับแล้วก็เราก็ เขาเรียกว่าอย่างคือทำ
พ่อค้า
เป็นพ่อค้าเป็นธุรกิจเครือข่ายเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยขึ้นมานะครับ ขึ้นมาหาลู่ทางว่าเอ๊ะเราจะดำเนินการ นำสินค้ามาขาย
ครับ
บริเวณหมู่บ้านกกอกนี่ได้จังไหนเนื่องจากมีประชาชนแล้วก็มีพี่น้องมาเยอะแยะนะครับซึ่งอยู่ในช่วงนั้นเป็นช่วงของโควิดพอดีนะครับ
อืม ครับ
มันก็การไปตลาดอะไรต่างๆเขาก็ปิดเนาะ
ครับแม่นครับ
นะครับผมเขาก็เลยมันมีช่องทางแบบไหนจากไหนนะครับทีนี้พอได้ขึ้นมานะครับ ก็ได้ <coughs> มาทำความรู้จักนะครับกับทาง คุณป้าจำลองนะครับคุณป้าถอนนะครับ
ครับ
ซึ่งเห็นเพื่อนขายตำหุ่งอยู่นะครับ แล้วก็พอดีได้พบโอกาสกับทางบ่าวดอนธนกิจนำนะครับ
อืม
ก็เลย มีการพูดคุยนะครับ
ครับ
พอพูดคุยในเรื่องทั่วไปสอบถามสารทุกข์สุขดิบนะครับพอไปฮอดจุดนั้นปุ๊บทีนี้ในส่วนตรงนั้นน่ะ เห็นทางคุณป้าจำลองนะครับผมเพิ่นเริ่มต้นในการทำยูทูบเบอร์นะครับ
ครับ
ในแรกๆเลยนะครับ
เป็นช่วงแรกๆเนาะ
ครับผมซึ่งตอนนั้นยังไม่มีผู้ติดตามมากประมาณไหนครับ
ครับ
ประมาณหว่างหลักพันนี่แหละครับผม ทีนี้เมื่อเห็นเพิ่นถ่ายเพิ่นหยังก็เลยพื้นฐานเดิมเฮากะ
อืม
ในลักษณะของ YouTube นี่มันเป็นอะไรที่เรา มันเป็นสิ่งที่น่าสงสัยเนาะน่าสงสัยไปใดคือหมายว่ามันเป็นอะไรที่น่าค้นหาน่าติดตามเพราะว่าเราไม่มีความรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะ
ครับ ครับ
เฮาเสียอะไรบ้านี้ ก็เลยถามคุณป้าคุณป้าเฮ็ดตัวนี้ยากบ่โอ้ยมันบ่มีหยังเราอ่ะ
อืม
เจ้าก็ไปหาเสาสามเหลี่ยมอันนี้มากับหาโทรศัพท์มาเครื่องนึง
อืม ครับ
เจ้าก็เฮ็ดได้คือกันเจ้าก็มานำถ่ายข่อยนี่ไปเราอ่ะ
อืม
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เพิ่น
จุดเริ่มต้นก็คือ
ได้พูดได้คุยกันนะครับผม
ถ่ายป้าจำลองก่อนเลยนะครับ
ครับผม
อ๋อ แล้วไอ ความยากง่ายที่มาตั้งแต่เริ่มทำมาจนถึงวันนี้นะครับ เจอปัญหาอย่างไงครับเพราะ
เกี่ยวกับเรื่องของ YouTube นี่บ่ครับ
เกี่ยวกับ YouTube เฮานี่แหละ
คือในส่วนของผมนะครับบ่พร้อมเรื่องอุปกรณ์นะครับ
ครับ
มาพร้อมเรื่องอุปกรณ์เลยเพราะว่า ในส่วนของขาตั้งกล้องก็บ่มีนะครับ
ครับ
ก็คือยังไม่รู้เลยว่าเราต้องถ่ายอะไรยังไงอะนะมีเพียงแค่โทรศัพท์เครื่องนึงนะครับ
อืม ครับ
โทรศัพท์เครื่องนึงคือเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องเก่าๆนะครับเมื่อประมาณ
อ่า
8-9 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าเครื่องนี้นะคือ หน้าจอกระแตกนะครับ
อืมอืม
ความจำเขาก็น้อยสมองเขาก็น้อยนะ
ครับ
ทีนี้เวลาเขามาถ่าย เขามาอะไรนี่เบื้องต้นก็เพียงแค่ถ่ายเป็นถ่ายไปซะก่อนยังไม่รู้ว่าจะอะไรทำไมจะลงอะไรยังไง
ครับ
ช่องเขาจะยังไงเขาก็ยังไม่รู้คือกันนะครับ
อืม
ทีนี้ก็คือเก็บภาพความประทับใจไว้
เก็บไว้ก่อน
นะครับเก็บไว้ก่อนแบบนั้นแบบนี้เพิ่นถ่ายแบบใดคือเก็บภาพทั่วไปนะครับยังไม่ได้เข้าไปถ่ายในส่วนของคุณลุงพลกับป้าแต๋นนะครับ
อืม ครับ ครับ
อันนี้คือถ่ายภาพทั่วไปบรรยากาศ
อ่า
นะครับผม
ให้ FC ได้เห็นว่าเราทำงานแบบไหนเนาะในมุมมองของเฮาเนาะในการ
ครับผม
นำเสนอของข่าวเฮาเนาะ
ครับผม
แล้วคราวนี้ ตอนนี้นะมาก็คือไปกลับไปกลับเหมือนผมเลยเนาะ
ครับผมก็มีลงไปแล้วก็นอนอยู่พี่บ้างสลับกันครับผม
ของพี่พันธุ์ แสดงว่า มาพักอยู่นี่บ้างแล้วก็กลับลงไปบ้านบ้าง
ครับผม
นะครับแสดงว่าแต่ละวันนี่คือมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเลยเนาะ
ครับผมก็คือเอามอเตอร์ไซค์มานะครับ
ใช้มอเตอร์ไซค์ ครับหลักๆก็คือว่าจะนำเสนอข่าวในช่วงที่อันลุงอยู่ ลุงพลกับป้าแต๋นนะอยู่บ้านเป็นหลักนะครับเนาะแต่ถ้าเพื่อนไปใส่ไกลๆก็คือบ่ได้ตามเนาะก็คือก็รอเก็บแค่ในบ้านรอ
ครับผม
FC มา
ครับผมคือเบื้องต้นก็คือเฮาขึ้นมาตรงนี้นะครับถ้าเพิ่นอยู่ก็โอเคแต่ถ้ามื้อนั้นบ่อยู่เฮาก็ถ่ายบรรยากาศตัวอื่นไป
อ๋อ ครับ อ่า
ทีนี้ถ้าหากว่าสมมติว่าเพิ่นได้เดินทางไปจังหวัดใกล้เคียงสกลนครนครพนมมุกดาหารประมาณนี้
ครับ
ที่เฮาสามารถที่จะไปได้
ครับ
เฮาก็ถ้าโอเคผมก็ตามไปนะครับผมในส่วนนี้
อืม
ทีนี้หลังจากหันมาปุ๊บเฮาก็เริ่มต้นว่าในเมื่อเฮา ไปตรงนี้ มาเห็นอีกหลายๆท่านในการทำงานได้พูดคุยได้ปรึกษา
ครับ
นะครับซึ่งยูทูบเบอร์ตรงนี้ก็ปัจจุบันมีประมาณ50กว่าท่านนะครับเกือบจะ60แล้วนะครับทั้งช่องเล็กช่องน้อยนะครับผม
ครับ
พอเป็นมานั้นมีการพูดคุยการสอบถามปรึกษาจากทางรุ่นพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า ไอยูทูบเบอร์นี่นะมันเป็นอะไรที่ท้าทาย
ครับ
มันเป็นอะไรที่ อยู่ในตัวของยูทูบเบอร์ในความคิดผมนะ
ครับ
คือเขาจะถ่ายแบบไหน เขาสิบรรยายแบบไหนเขาสิวางมุมการถ่ายแบบไหน
อืม อืม
มันก็เลยว่า แนวคิดที่เขาจะใส่ไปในภาพนั้น
ครับ
มันคล้ายๆกับว่าเป็นผู้กำกับเองเป็นผู้ วางโครงการออกมา เล่าเรื่องเองนะว่ามันประมาณไหนมันอยู่ในตัวของยูทูบเบอร์ครับผม
ครับว่า
อันนี้นี่คือในความคิดว่าโอเคการถ่ายมันมีมุมมองมีการถ่ายลักษณะ
อืม
การแสงการอะไรต่างๆการเข้าถึง นะครับอันนี้คือในส่วนของนี้นะครับผม
ครับ อืม
ส่วนตัวอีกตัวต่อไป ในช่องของ YouTube เนาะ
ครับ
ได้ยินเพิ่นว่ามันมีรายได้
ครับ
<coughs> ในเบื้องต้นนะครับขออนุญาตเบื้องต้นเขายังบ่ฮู้ซะว่ามันมีรายได้แบบใดจังใด
ครับ
เราไม่รู้เลยครับผม
อืมเราก็ยังเป็นมือใหม่นะครับ
<coughs> ครับผม
ก็ เป็นคือพูดง่ายเรามาเรียนรู้หน้างานกับเขาบางทีทั้งสองคนทั้งผมแล้วก็พี่ไทยบ้านนอกเด้อนี่ก็คือเรายังไม่รู้เรื่องฐานอะไรต่างๆเรื่องรายได้มันเกิดยังไงอะไรยังไงรู้แต่ว่าทำไปก่อน
แม่นครับ ครับผม
ทำไปก่อนให้มันผ่านกฎ YouTube ให้มัน ได้ผู้ติดตาม 1,000 คนเนาะ ของพี่ก็เลยไปแล้วเนาะ
ครับผม ครับผม
น่าณตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่5,000ถึงหมื่นยัง
ตอนนี้
ผู้ติดตาม
จากที่ขึ้นมาเมื่อคืน เมื่อก่อนเนี่ยมัน 5,800 เนาะ
อ่า
ตอนนี้ก็มีผู้ พี่น้องที่เพิ่นติดตามมาก็เป็น 7,200 7,300 ประมาณนี้ครับ
อ่าถือว่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีผู้ติดตามมี FC ให้กำลังใจนะครับทั้ง FC ลุงพลป้าแต๋นแล้วก็ FC ช่องต่างๆที่เขาทำคอนเทนต์ให้ฝากช่องด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับผม ครับผม
ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง นะครับ งานซึ่งพวกเราก็ตั้งใจนะครับทำผลงานนะครับออกมาให้กับFC ลุงพลป้าแต๋นได้รับรู้รับชมในแนวคิดของพวกเรานะครับ ในการนำเสนอข่าวของพวกเราเนาะ ว่ามุมมองของเราในการนำเสนอถ่ายทอดเนาะ
ครับ
เอาแต่สิ่งที่ดีๆให้กับ FC ได้รับรู้รับทราบกันเนาะ
ครับผม
พี่พันธุ์ไอ มาอยู่เนี่ยมีใครเป็นพี่เลี้ยงเวลาอันเฮ็ดหยังบ่ถูกเฮ็ดนั่นมีใครเป็นพี่เลี้ยงให้
อ๋อครับผมคือ ที่ผมมานะครับก็จะมีกลุ่มน้องใหม่นะครับ
ครับ
กลุ่มน้องใหม่ที่ผมอยู่ในกลุ่มนะครับก็มีทางไอ้แมงกะบี้ฟิล์มมานาสตอรี่นะครับแล้วก็สาวดาวสตหีบ
อืม ครับ อืม
แล้วก็มามีท่านอนุวัฒน์01นะครับ
อืมอืมครับ
แล้วก็ต่อมาก็มี แมงกะพรุนนะครับ
อืมอืม
แล้วก็มาต้อย
ครับ
นะครับรวมไปถึงอัน แมงตับเต้า
ครับ
นะครับ แล้วก็แมงสดิ้งนะครับก็มีหลายชื่อช่องนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้สิ่งสำคัญคือพอเรามาถึงจุดหนึ่งนะครับในการที่จะทำยังไงมันจะมีผู้ติดตามเนาะให้ผ่านขั้นตอน
ครับ
YouTube แบบนั้นแบบนี้นะครับ
ครับ
เขาก็ได้ความเอื้อเฟื้อนะครับความเมตตาความช่วยเหลือจากช่องใหญ่
ครับ
ที่เพิ่นมีประสบการณ์ผ่านมานะครับเพิ่นก็ได้มาสัมภาษณ์ได้หยังได้ฝากช่องฝากหยังไปก็เริ่มจะมีผู้ติดตามเริ่มมีผู้รู้จักนะครับ
อืม
ในการติดตามเข้ามาแต่ว่าเมื่อมันมีการติดตามเข้ามาสิ่งสำคัญคือเฮาก็ยังถ่ายอะไรยังเป็น
ครับ
แบบบ้านๆอยู่นะครับในเทคนิควิธีการในการถ่ายทำแต่พอมารู้จักขั้นตอนของ
แม่นอยู่ครับ ครับ
YouTube ว่า ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 นะ
ครับ
เสร็จจังหันปุ๊บก็ต้องมี ชั่วโมงในการดูการรับชมนะครับ
ครับ
4,000 ชั่วโมง
แม่นครับ
นะครับผมแล้วก็มีข้อว่าตรงไหนควรถ่ายตรงไหนไม่ควรถ่ายนะครับการมีเสียงเข้ามาแบบไหนอันไหนเป็นคือลิขสิทธิ์เป็นอย่าง
ไม่ อืม ไม่ให้ถ่ายเด็ก
มันมีรายละเอียด
ไม่ให้ถ่ายเด็กไม่ให้มีเพลง
ครับผม ครับ
ก็มีรายละเอียดเยอะเนาะ
มันมีรายละเอียดเยอะแล้วก็
อืม
เป็นรายละเอียดที่ปลีกย่อยมากพอสมควรนะครับซึ่งเป็นเรื่องอะไรที่ น่าศึกษาแล้วก็ค้นตามแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะ ถ่ายไปนะครับตามที่คุณพี่เพิ่นแนะนำนะครับรุ่นพี่เพิ่นได้แนะนำมา
ครับ
นะครับแต่ละคนก็มีเป้าหมายเดียวกันคือว่า ทำใน อาชีพ YouTube นี่นะมันเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มีความท้าทายเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถที่จะนำสิ่งดีๆในมุมมองของตนเองจากข่าวสารจากเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ
นำเสนอให้กับทางผู้ชมผู้ที่ตาม
ครับ
นะครับซึ่งอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ไปทั่วโลกเนาะ
ครับ
ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาการของ ยูทูบเบอร์ของบุคคลที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ในกกอกนี่ครับก็จะมีหลายนะครับเริ่มมาจากหนึ่งก็คือเริ่มมาจาก ยูทูบเบอร์โดยตรง
ครับ
ที่เป็น ยูทูบเบอร์อยู่แล้วสองก็คือเป็นพ่อค้าแม่ค้า
เขามีฐานอยู่แล้ว ครับ
ที่เพิ่นเคยมาขายของมาอย่างสามก็มาจาก FC
ครับ
ครับผมสี่ก็คือมาจากชาวบ้านอยู่ในส่วนนี้นะครับผม
ชาวบ้านเห็นยูทูบเบอร์มาก็ผันแปรมาทำเนาะก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่น่าจะเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์แห่งแรกในประเทศไทยเราด้วยนะครับ
แมนครับผม ครับผม
ก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ พี่ไทยบ้านนอกเด้อนะครับอ่ะให้ละฝากช่อง
ครับผมผมไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
อ่า
พิมพ์คำว่าไม้มาลายทอทหารนะครับแล้วก็บอใบไม้ไม่โทสลานอหนู
ครับ
นอหนูออ่างกอไก่
ครับ
นะครับไทยบ้านนอกแล้วก็เว้นวรรคครับผมแล้วก็เด้อน้ำหลัง
ครับ
มีชื่อมีนามสกุลนะครับ
นะฮะ
จากนั้นก็ขอฝากนะครับ ช่วยติดตามนะครับ ซับตะไคร้ใบมะกรูดจูดกระดิ่งปิ้งเขียนหน้าต้มซาอึ่งให้ผมแน่นะครับผม
ครับ
เพื่อได้นำเสนอข่าวสารต่อไปแล้วกับให้มีการเติบโตต่อไปนะครับผมขอบพระคุณหลายๆนะครับผม
ครับแล้วก็ฝากช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะครับเราก็จะพัฒนา คอนเทนต์ต่างๆนะครับในการนำเสนอมุมมองของพวกเรานะครับผ่านช่องของพวกเรานะครับก็ฝากกดติดตามพวกเราให้กำลังใจพวกเรากดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นขวัญและ
ครับผม
กำลังใจให้พวกเราเพราะพวกเราอ่านคอมเมนต์แล้วพวกเราก็ได้สิ่งต่างๆจากคอมเมนต์บางทีแนะนำเราเนาะบางทีว่าไปถ่ายตรงนี้ไปถ่ายตรงนั้นนะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่ไทยบ้านนอกเด้อมากนะครับผม
ครับผม ครับผม นะครับผม
ลาไปก่อนนะครับลาท่านผู้ชมนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
EP หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ